สวัสดีครับ
นะครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผม วันนี้น้องนนท์จะมาทำอะไรครับ
ผัดกระเพราครับ
ผัดกระเพราหมูนะครับผมวันนี้ให้น้องนนท์อ่าเป็นเชฟหนึ่งวันนะครับผมเมื่อวานน้องมิก ทำอะไรนะ ผัดหอยลายนะครับผม
ไฮไลท์นะครับ
วันนี้จะให้น้องนนท์ลองผัดกระเพรานะครับผมกระเพราหมู
คงไม่ต้องให้สอนใช่ไหมว่าทำอะไรมั่ง
<laughs>
กะเพราไอ้มันปัจจัยอย่างที่อยากเย็น
อันแน่
อ่าเชิญครับ
อ่ะไฟติดพอดีครับผม พี่มิกจุดไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาอะไรเกลี่ยหน่อย
เคลียร์ก่อนก่อนเคลียร์เคลียร์ให้มันอันนี้ก่อน
เกลี่ยครับ จะได้ไฟร้อนๆเอามือก็ได้มือเขี่ยเขี่ย
เฮ้ยว่าไป
ถ้าให้มือเคลียร์ผมก็เกรงใจเหมือนกัน
เกรงใจเนาะ <laughs> ไฟก็ติดช้านะครับผม
ใช่
คนก็หิวละ โอเค เรียบร้อย
โอ้ very good
โอ้ อ่ะ กระทะวางครับ
น้ำมัน
อ่า
ผมจะรอดูซิว่ามันจะอร่อยหรือมันจะเค็ม
<laughs> วันนี้พี่มิก
ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินไง
อ่า
อ่า
ใส่น้ำมันนะครับผม
ไม่อร่อยนี่หาขว้างเลย
แต่ว่ามันติดติดมันติดหวานอยู่แล้วแหละ
หาควาง อืม พอแล้วโอ้โห
โห
จะทอดหรือจะอะไร
จะทอดหมูกัน
ปกติก็ใส่อย่างนี้แหละ
อ่าเขาเคยทำไม่ต้องไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค ไปไป
ต่อไปก็ใส่พริก อันนี้พริกของเราวันนี้นะครับผมตำไว้เรียบร้อยครับ ไม่อยากจะ
เสียครบ
ให้โคกแตกอีก
นี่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 
เมื่อวานโคกแตกไปแล้วครับผม
เชฟมิกพกแตก
อืม
ไม่ไหวเลย วันนี้เลยตำ
เออ
ตำไว้ให้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เจียวกระเทียมกับพริก
หยกไปต่ำก็อันนี้นะ
อืม
สะพักทะลุลงหลุมเลย
วันนี้เชฟเชฟนนท์เชฟนนท์มาเองเลยวันนี้
ใช่
เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็มีน้ำปลา น้ำตาล
ทอดหอยนางรม
ซอส หอยนางรม แล้วก็ซอสภูเขาทองนะครับผม วันนี้เราก็ใช้เตาถ่านเหมือนเช่นเคยนะครับ
บ้านๆครับผม
บ้านเลย ไม่ใช่เตาแก๊ส ไฟกำลังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เฮ้ย ไอ้น้ำมันใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยหนึ่งวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมูหมูเยอะ
เดี๋ยวน้ำใส่น้ำลงไปแหม
อืม เดี๋ยวนี่มันก็
หมูหมูเป็นกิโลเลยอะ
ใช่เดี๋ยว คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดูดน้ำมันเอง ทำไปครับ ฝึกๆกันไป วันข้างหน้าจะได้สบายนะ จะได้
มีแฟนจะได้หาเลี้ยงแฟนแฟน
ทำให้เออ นี่ เริ่มหอมแล้วครับ
เริ่มจะเหลียง
ยิ่งยิ่งพริกกรอบๆกระเทียมหอมๆกรอบๆอื้อหือเอาหมูลงไปผัดนี่แซ่บ
แซ่บ
เอาละ กรอบละ ต่อไปอีกอย่าง อ่ะช่วยน้องหน่อย น้ำใส่ โอเค ปรุง
ใส่เยอะนะ ที่เกมชอบ
ใช่ มันไม่เค็มหรอก
เพราะว่าอะไร
มันหวาน พอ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 
<laughs> มันหวาน
ทีนี้เขาผัดไงวันนั้นวันนั้นนะเนาะ
ผัดไปแล้วเคยผัดไปแล้วไง
นี่ไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ
ขนไหมเลย ขนไหมเลย
เอาช่วยน้องปรุง
เนี่ยถ้าถ้าอย่างนี้นี่เป็นมันเป็นวันนี้ผมก็ว่าไม่ได้กินเหมือนกันนะ
เฮ้ย
<laughs>
เอาหลายๆหลายๆ
อืม
ใส่ เออนะ
น้ำตาลไปแล้ว ซอสอ่ะ
มันจะเค็มครับผม
น้ำปลาเล็กน้อยก็ได้ได้หอมน้ำปลาหน่อย ชิมก่อนไหมไม่โหใส่เอาใส่เอาเลย
เฮ้ย สามจอนแล้วนะ
รู้แล้วว่ามันรู้ว่ามันเค็มด้วยวันนี้
<laughs>
ทำไมสีไม่เหมือนวันที่ผมผัดเลยอ่ะ
ตัวเองใส่น้ำเยอะดิ
ใช่ น้ำมันอะไร
อร่อยนะ ฮะ
เฮ้ย
<laughs> เป็นไงเชฟบอกด้วยดิอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
นานบอกแล้วอะ
คุณใส่เอง <laughs> กินยังเล้งอ่ะ
ซอสหอยนางรมนั่นใส่เยอะจะได้แบบ เข้มข้น
น้ำเต็มเลยไอ้
เดี๋ยวโดนหมูหมูเรามีเยอะเดี๋ยวมันก็ดูดหมด อืม
โอ้มันกี่กิโลเนี่ย
ไปซื้อเมื่อวานกี่กิโลอะ
โลนึง
โลนึงเหรอได้เยอะเนาะ
เยอะ
โอเคเอาหมูใส่เลยครับ วันนี้หมูสับเองนะครับผม
ก็เป็นก้อนแน่เลยไอ้
ครับเขาเนี่ยคน คุยครับ อืมอืมอืม
อือหือ
ค่อยๆโอ
โอ้โห้
ย
ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ทำไมอะ ทำไมน้ำมันเยอะจัง
โอ้โห
ปืนเขากลับเขา นี่นะกลับใส่กลับกลับไป กลับไปกลับมาครับ
มันไม่เหมือนกะเพราเลยอ่ะ
น้ำยังเยอะอยู่
อืม ต้องลองอืม
ไปเลยผัดไป เป็นไงบ้างครับผม
ผมไม่ทันใจครับผม
ไม่ทันใจ <laughs> โคนเองเลย
ครับ
ใส่รสดีไปยัง
ใส่ใส่ไปเมื่อกี้นะครับ
เอาใส่ไปแล้วเนาะลืมไปครับ
แต่ใส่ใส่หลังกล้อง
ใส่หลังกล้อง
ลืมแม่เกือบลืมอ่ะ
<laughs> ลืมใส่ โอ้ เชฟอะไรเนี่ย
ถ้าไอ้หัวตักก็ลืมได้แต่นะ
นั่นน่ะดิ
เชฟนนท์ไง
เชฟนนท์ลืม พอยัง เชฟมิก
ยังครับ
เชฟมิกบอกว่ายัง
ยังไม่สุกจริง
อ่าโอเค สุกแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะท้องเสียนะเสีย
ความ
<laughs>
มันจะความ
เอาละพอดีละ
มา
นั่นหัวอย่างไอเกมบอกว่าอันนี้ <laughs> หิวอะ
หิวสิ
เก่งจังเลย
ใส่กะเพราเรียบร้อยครับผม อือหือ
เอา
น่าทานครับผม มาครับผม หาข้าวหาปลามากินด้วยกันนะครับหมูจะสุกแล้วทุกคน จะเสร็จแล้ว
เหมือนกับเราทำข้าวต้มโจ๊กอะ
หอมมาก น่ากินอยู่ ไม่ธรรมดา
เอาถาดใหญ่ถาดเล็ก
เดี๋ยวเราเอาข้าว เอาข้าวใส่แล้วเราก็ อันนี้ดีกว่า เอาราดข้าวเลย เหมือนวันนั้นอะ
อ๋อ
อร่อยดี เอาละ
อยู่ด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ย
โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วก็รับประทานกันครับผม โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามากินข้าวกินปลากันนะครับผม
เฮ้ยได้ค่อยๆ
หิว หิว
คุณคุณค่อยๆพูดก็ได้
หิวจัด
คุณคุณไม่ต้องอะไรขนาดนั้นโอ้ยังเร็วอ่ะแป๊บเดียวอ่ะมับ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 เลย
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยหรือหิวครับ
หิวครับ
อืม
ยอมรับว่าหิวทุกคน ผมไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อืม
อยู่ได้ไงครับเนี่ย
อืม อืออร่อยอ่ะ
อือหือ
อืม สุดยอด
มันก็ยังไม่เข้าเข้ากัน
เหรอ
อืม
ไม่มีใครได้กินครับทุกคน
น้ำมันเยอะอะทุกคน เราใส่น้ำเยอะมันเฉ่ำมันมันฉ่ำ
มันชม
ใช่
อืม
<coughs> จำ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 อ่ะ
อืม ทำให้หมูมันไม่นี่ ไม่แข็งกระด้างอ่ะ ใช่อืม
ไม่แห้ง
น้ำมันหมูดูดน้ำครับผม
อืม มาครับทุกคนครับ กินนะครับผม วันนี้อร่อยมาก อืม
อือหือ
ขาดไข่ดาว
อืม
เนาะ
กะเพราไข่ดาว
ใช่อืม
พี่เกมหิวก็เลยไม่ได้ทอดครับ
ไม่ทัน ไม่เอาละไข่ เดี๋ยววันหลังค่อยเอาครับ
ไม่หันกินใช่ไหม
วันหลังผัดกะเพรากุ้งกันเถอะ
ใช่ เพราะเดี๋ยวเรากินนี่เสร็จเราจะไปกินข้าวหลามต่อ
นั่นไง
อือหือ ข้าวแบบร้อนๆแบบ ละมุนในท้อง
ข้าวก็ร้อนกับข้าวอร่อย
อุ่นในกระเพาะ
อืม หุงข้าวร้อนๆมาเลย
เยี่ยมจริง คนปรุงนี่เยี่ยมจริงๆ ข้าวร้อนเกินก็ไม่ดีนะทุกคน ลวก
พอดีแล้วมั้งพี่ว่าไม่เผ็ดมาก
ไม่หวานเกิน
อืม
แล้วก็ไม่เค็มไป อือหือ
เผ็ดประมาณนี้พอดีแล้ว เห็นน้องบอกว่าไม่เผ็ด
ชอบเป็นเผ็ดไงกะเพรา
เผ็ดกำลังดีแล้ว
เหรอ
กะเพรามันต้องแบบ จี๊ดจ๊าดอ่ะ
อื้อหือ
เหมือนกะเพราโรงเรียนเราเนาะ
ใช่กะเพราโรงเรียนเรานี่คือแบบอือหือ
โอ้
ใช่เหรอ
คำหนึ่งนี่คือน้ำตาแตกอะ
กินคำหนึ่งนี่
อือหือ บ่ไหวนะ
<laughs> แต่ก็อร่อยนะ
ร้านร้านแรกอะ
เขาทำอร่อย
ร้านสองอร่อยกว่า อือหือ
อือหือเพลง
แต่นี่อร่อยกว่า อร่อยกว่าโรงเรียนเราอีก
ทำเพลง
หืม
เพลงตลาดนัด
ใช่
ไปไปเต้นกันไปอ่ะ
เพลงเนี่ยไปเต้นนะ ย้อนยกกะ
อืม <laughs> ฟอดเลยวะ
อือหือ
เผ็ดกะเพรา
หมูเยอะกว่าข้าวนะทุกคน
ใช่
หมูหนึ่งกิโล
ข้าวหนึ่งขีด
ข้าวสองกระป๋อง
โอ้โห หมดเลย
หมดเลยหมดกระปุกเลย
อร่อย
อร่อยมาก แต่เผ็ดเผ็ดออกเผ็ด
ตอนว่าตอนทำปรุงให้มันหวานมากเพราะว่ามากินกับข้าวพอดีเลยบ่ไอ้บ่
แล้วก็ออกเผ็ดเผ็ด
ใช่
แบบพอดีครับทุกคน ขออนุญาตกินน้ำนะทุกคน
มันร้อน
อืม ก็ยังชั่ว เมื่อกี้หิวสั่นเลยเนาะ
<laughs> ดูไอ้เกมอ้วนตะกี้ เยอะ
อย่างเร็วอะ
แล้วหน้าแบบหน้าสั่น
หิวสั่นอ่ะ อืม
โอ้โหหมดเยอะเลย
นี่สบายแล้วใช่ไหม
สบายแล้ว
เต็มท้อง ข้าวหลามไม่กินละ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
หมดยังเร็วอ่ะ
โอ้โห ของเขาบอกยังอีกเลยมัน
อืม
รวมของเรายังไม่ครึ่งเขาเลย
ใช่ เขาหิวไง
อิ่มพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวหลามอีกพี่อะ
อืม อ๋อร้อน
พอดี ยายน้องนนท์ทำข้าวหลามนะครับวันนี้ก็เลยแบบอยากกินแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อนมข้นหวานไปเข้าไปจิ้มนมข้นหวาน
ว่าแล้ว
ข้าวก็เอาไปแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวกลับมาตอนดึกๆค่อยกินใหม่อันนี้ข้าวเนี่ย
ยังไงก็ไม่ทิ้งหรอกเสียดายของ
โอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมกับน้องๆขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมขออนุญาตไปกินข้าวหลามต่อนะครับผมถ้าเพื่อนชอบก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อีกคำนึง
ผมรู้ว่าคุณหิวแต่คุณไม่ต้อง
อืม
อีกหลายๆคำ
รีบกินก็ได้